สวัสดีครับ มาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทยประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี หมายเลข สามสิบหก ถ่ายทอดสดเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาที คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีกันหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบร่างทางด้าน เพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะร้านพบกับทางด้านพึ่งดำบ้านแลมบ้าต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อย ปอนด์ คู่ที่สองการสดเป็นการพบร่างทางด้านอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์พบกับทางด้านโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ คู่ที่สามการสดไปรองคู่เอกเป็นการชิงแชมป์รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทของเวทีมวยจิตเมืองนนท์เป็นการพบร่างทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ต่อเวทน้ำหนัก หนึ่ง ปอนด์ทางด้านจอมทัพสอทอเยี่ยวบางแสนต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านก้องกุราจิตเมืองนนท์พบกับทางด้านไผ่แดงแป๊ะสายสี่ต่อยเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยกสองสี่มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามดูก่อนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี เค สองสี่ พักยก พี เค สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยกสองสี่เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะคู่หนึ่งการสดเป็นการพบร่างทางด้านเพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะร้านพบกับทางด้านพึ่งดำบ้านแรมบ้าต่อเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านเพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะร้านทางด้านเพชรสยามชอแชมเปี้ยนอายุ สิบหก ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสระแก้วสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยชอแชมเปี้ยนทางด้านเพชรสยามนะเป็นมวยถนัดซ้ายจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายคล่องแคล่วนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีเข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ ไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนด้านพึ่งดำบ้านแรมบ้าที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเมืองเมืองด้านพึ่งดำบ้านแรมบ้าอายุ สิบหก ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดชลบุรีสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบ้านแรมบ้าทางด้านพึ่งดำนะเป็นมวยถนัดขวาบู๊สู้ดีนะขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะต่อยนำนะแล้วคว้าคอตีเข่าเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่สามด้าน สาม บี สจอุดรแปดริ้วที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านเพชรสยามเสี่ยต้อมก่อร้านที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องหลากเหลี่ยมสมองมวยดีจังหวะดักเตะดักแทงไม่ดีเก็บกันบังโต้เก่งอาวุธที่ออกได้หลากหลายนะครับนอกได้ในดีก็นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรสยามเสี่ยต้อมก่อร้านถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธจุดเด่นในมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงใช้ได้การยืนได้ปลายมั่นคงกระนักชกด้านฝ่ายเงินนะครับ พึ่งดำบ้านแรมบ้า ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาไฟล่าสุดคู่ครับวันนั้นต่อยกันที่ ต่อยกันเมื่อวันเสาร์ที่สามเดือนสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเจอกันมาเมื่อประมาณหนึ่งเดือนฝ่าที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านเพชรสยามเนี่ยเอาชนะคะแนนลงมาแบบสนุกนะครับรูปเกมวันชกวันนั้นนะครับ ทางด้าน เพชรสยามเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายนะครับตรงมวยทางมวยเนี่ยดูดีเฟนครับส่วนทางด้านพึ่งดำเนี่ยได้เป็นตัวเปิดเกมนะครับแล้วเข้าในเนี่ยปั้มรัดมัดตีแข็งเก่งแข็งแรงครับ รูปเกมการชกวันนั้นนะครับ สนุกนะครับพลิกไปพลิกมาครบห้ายกเนี่ยกรรมการก็รวมคะแนนแล้วก็ชูมือให้ทางด้านเพชรสยามเสี่ยต้อมก่อร้านเอาชนะคะแนนลงมาแบบสนุกนะครับ ไฟเนี่ยมาเจอกันใหม่นะเป็นการแก้มือนะครับส่วนตัวมันเลือกชอบไปทางด้านเพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะร้านครับสมาชิกมวยคู่นี้ผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านเพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะร้านดูว่าต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายความรวดเร็วของวุฒิเนี่ยดูดีฝ่ากันเลยครับความเป็นมวยนะครับจังหวะตั้งรับจับทางนะครับดูดีฝ่านะครับตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนด้านเพชรสยาม ดูดีฝ่านะครับมีราคาสมาชิกก็ลืมแต่งตัวบางทุนเกมไปปลายนะครับปะทะบทเบียดแลกไปแล้วทางด้านเพชรสยามนะครับเข้าวงในเนี่ยกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้และพยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดครับดันเตะดันแทงครับวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ไว้ ดูดีฝ่านะครับจะย้ำแค้นเอาชนะพึ่งดำบ้านแรมบ้าไปได้อีกหนึ่งไฟนะครับ ก็มาถึงคู่ที่สองการสดคู่ที่สองการสดเป็นการพบร่างทางด้านอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์พบกับทางด้านโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์อายุยี่สิบสี่ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยกองทัพภาคสามจังหวัดเพชรบูรณ์ทางด้านอสูรน้อยนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะตรงมวยมวยไฟเตอร์บูสู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเดินเปิดเกมครับต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธเนี่ยออกได้หนักได้หน่วงรุนแรงทุกลูกครับเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดนี่อ่อยดีหัวจิตใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยุ้ยสี่ด้านบาซินเอกเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายเมืองเมืองด้านโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมหรือด้านโชคชัยชาญสอมงคลการช่างหรือด้านโชคชัยชาญวันของโอม เอ็ม บี เค อายุ สิบเจ็ด ปีนะครับมวยมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยแจ็คกี้ยิมจังหวัดสกลนครทางด้านโชคชัยชาญนะเป็นมวยถนัดขวาอาวุธครบเครื่องครับเตะต่อยหนักแรงใช้ได้นะครับเข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีปอดใหญ่ปลายแรงการยิงได้ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกยกที่สามด้านเพชรวานอน เจ เอส พี ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดครับแพ้น็อกยกที่สามด้านศรีนรงค์กอกรรมนาถที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับทรงมวยทางมวยมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับต้นๆในจังหวะต่อยหมัดเตะขาวันสองเนี่ยลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้นะครับกระดูกมวยการผ่านมวย ดูดีฝ่านะครับอายุมวยมากกันนะครับอายุจริงมากกันเจ็ดปีนะครับประเภท มวยอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับกระนักชงด้านฝ่ายแดงอาสูรน้อยสิจ่าสิงห์ ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับอาวุธครบเครื่องเตะต่อยหนักแรงนะครับจุดเด่นในมวยเข่าในล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยิงไล่ปลายมั่นคงแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยเจอแต่นักชกรุ่นพี่นะครับประเภทอาวุธหนักแรงเนี่ยดูว่าช่วงหลังเนี่ยโดนหนักๆแรงไม่ได้ครับมีทิ้งตัวตลอดกระดักชงด้านฝ่ายเงินโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิม สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองนะสมาชิกส่วนตัวผมแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านนักชกรุ่นพี่ที่ออกอาวุธได้หนักได้แรงทุกลูกครับอย่างด้านอาสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ดูว่ารูปเกมต้นๆเนี่ยจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกนะครับอาวุธเนี่ยออกได้หนักได้แรงทุกลูก ลุ้นนับลุ้นน็อกรับเต็มก่อนได้นะครับหรือว่าต่อยแค่เป๋แค่เซแค่เมาก็มีราคาออกนำไปก่อนตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านอสูรน้อยมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายนะครับบทเบียดและอาวุธไปแล้วทางด้านอสูรน้อยนะครับพยายามชกในรูปเกมตัวตัวเองถนัดนะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในมากนะครับดันเตะดันแทงนะครับแล้วก็อย่าสู้เข่าในนะครับ จะเอาชนะโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามการสดเนี่ยไปลองคู่เอกนะเป็นการชิงแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของเวทีมวยสามของเวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับ เป็นการพบร่างทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรต่อเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ต่อเวทน้ำหนักหนึ่งปอนด์ทางด้านจอมทัพต่อทอเยี่ยวบางแสนต่อเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ฝ่ายแดงนั้นเป็นทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรอายุสิบแปดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรทางด้านเดชพานุนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวนะทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับเดินแทงขวางแทงแทงเจ็บแทงลึกปอดใหญ่ปลาแรงการยื้อไร้ป่าในมั่นคงเตะต่อยหนักแรงใช้ได้ทั้งมาศอกก็รุนแรงหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านโตโยต้าอีเกิลมวยไทยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกชนะคะแนนด้านเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านจอมทัพสอทอเหี่ยวบางแสนด้านจอมทัพปอพงพัฒน์อายุ สิบหก ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยโชควิทยาจังหวัดชลบุรีทางด้านจอมทัพนะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในนับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปาแรงบูสู้ดียันห้ายกครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับเตะต่อยหนักแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมากมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้านสี่ธนันชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนับเสมอกันทางด้านเพชรนินมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับชื่อเสียงการผ่านมวยดีฝ่าครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกันสองปีประเภทมวยสูงยาวเตะต่อยหนักแรงครับจุดเด่นมวยเข่าในเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปาแรงการยิงไล่ปลายมั่นคงฟอร์มการชกสามไฟล่าสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดครับ กนักชกด้านขวาแดงเดชพานุสอพงษ์อมรถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นน้องครับรูปร่างสูงยาวขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับเตะต่อยหนักแรงใช้ได้จุดเด่นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงนะปอดใหญ่ปาแรงบูสู้ดุดันห้ายกหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมากนะครับแล้วก็ได้เปรียบน้ำหนักอีกหนึ่งปอนด์ครับก็นักชกด้านขวาเมืองจอมทัพต่อทอเยี่ยวบางแสน ก่อนที่ผมทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ผมจะเล่าคร่าวๆนะสมาชิกมวยคู่นี้เคยเจอกันมาหนึ่งไฟต์นะวันนั้นต่อยกันในรายการศึกมวยดีวิถีท่านไทย วิถีทินไทยนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่สามเดือนสิบสองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับก็ต่อยกันมาเมื่อประมาณสามเดือนฝ่าครับตอนนั้นต่อยเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์เป็นทางด้านเดชพานุเนี่ยเอาชนะคะแนนลงมาแบบสนุกครับรูปเกมการชกไฟนะครับอาวุธเนี่ยแลกกันสนุกนะครับพลิกไปพลิกมาแล้วก็ครบห้ายกเนี่ยเป็นทางด้านเดชพานุเนี่ยเอาชนะคะแนนลงมานะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามรองคู่เอกครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านเดชพานุส่งพงษ์อมรครับดูว่าจังหวะอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายฝ่าครับออกได้หนักได้แรงกว่าจังหวะตั้งรับจับทางเนี่ยดูดีฝ่าครับอาวุธวงนอกเนี่ยดูว่าออกได้หลากหลายฝ่าหลักเหลี่ยมสมองมวย ดูดีฝ่าครับเกมการชกเนี่ยมองว่าแก้เกมง่ายฝ่าครับประกอบรูปร่างชกทางด้านเดชพานุเองก็ไม่ได้เสียเปรียบนะครับรูปร่างก็ได้สูงได้ลอยฝ่าด้วยบทเปรียบและอาวุธไปทางด้านเดชพานุเนี่ยไม่ยุบไม่ย่นครับไม่แผ่วปลายเนี่ยดูดีฝ่าครับจะเอาชนะ จอมทัพสอทอเหี่ยวบางแสนพร้อมกับคว้าแชมป์รุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทของเวทีมวยจิตเมืองนนท์ไปครองได้นะครับ ก็มาถึงคู่ที่สี่การสดคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบทางด้านก้องกุราจิตเมืองนนท์พบทางด้านไผ่แดงแป๊ะสายสี่ต่อยเป็นน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ฝ่ายแดงทางด้านก้องกุราจิตเมืองนนท์หนึ่งด้านก้องกุราสันติอุบลอายุสิบแปดปีเป็นมวยมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ ทางด้านก้องกุรานะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงนะไม่ดีหมัดศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านปตักเอกเทพภาคินที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนับชนะคะแนนด้านชาติชนินสอตอโต้งปาจีนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านไผ่แดงแป๊ะสายสี่ทางด้านไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์หรือชื่อเก่าคือมังกรเพชรสอกอสุไหยิมอายุยี่สิบสามปีเป็นมวยมาจากจังหวัดนครปฐมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ทางด้านไผ่แดงนะเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยฝีมือผสมเข่าอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะเตะต่อยหนักแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฝันแข้งหน้าซ้ายเนี่ยออกได้แม่นออกได้แรงครับมีลูกเตะขาที่ทำได้ดีแล้วก็เตะได้แรงครับเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงศอกและประชิดอ่อยดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอดสองไฟล่าสุดก็มีพลิกราคาแพงนะครับเอาชนะคะแนนด้านเพชรยืนจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดสภาพร่างกายช่วงนี้ดีเยี่ยมนะฟอร์มการชกสี่ไฟหลังสุดเนี่ยชนะติดต่อมาตลอดรูปร่างชกนี้ที่สูงได้ลอยกันครับหน้าเสือตัวเงินบรรยากาศที่มุมบรรยากาศที่เวทีเนี่ยดูดีฝ่าแน่ซ้อมที่ทีมงานคนจัดต่อยที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับค่อนข้างชนะตลอดครับยังไม่แพ้ใครเลยครับที่เวทีมวยแห่งนี้ ก็นักชกทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก้องกุราจิตเมืองนนท์ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นพี่นะครับกระดูกการผ่านมวยดีฝ่าครับอายุมวยมากกันอาจริงมากกันห้าปีครับประเภทมวยครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หนักหลายนะครับหนักแรงทุกลูกมาสอรุนแรงมีลูกเตะขาแรง แล้วก็มาชกที่เวทีแห่งนี้สามไฟติดครับเจอกับทีมงานคนจัดตลอดเลยครับดูว่าบรรยากาศการ บรรยากาศ ในเวทีบรรยากาศที่มุมเนี่ยดูว่าเป็นรองครับต้องดูว่าอาวุธชนะเห็นจริงครับถึงชนะได้นะครับถึงจะผ่านกระนักชงด้านฝ่ายน้ำเงิน ไผ่แดงแปะสายสี่ สรุปการวิจารณ์คู่ที่สี่นะสมาชิกส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องรูปร่างชกได้สูงได้ลอยฝ่าครับฟอร์มการชกช่วงนี้ดีมากครับฟอร์มสดมากสภาพร่างกายแล้วก็สภาพมั่นใจความมั่นใจเนี่ยดีนะครับอย่างด้านก้องกุราจิตเมืองนนท์ดูว่ามวยคู่นี้ทางด้านก้องกุรานะครับถ้าต้นๆเนี่ยไม่พลาดไปโดนหมัดครับโดนนับโดนน็อกโดนต่อยมีอาการโดนเตะขามีสะดุ้งนะครับดูว่าเกมไปปลายเนี่ยบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วทางด้านก้องกุราเนี่ยอาวุธเนี่ยจอกได้หลากหลายฝ่านะครับรวดเร็วฝ่านะครับจังหวะตั้งรับจับทางเนี่ยทำได้ดีฝ่าเกมการชกเนี่ยแก้เกมง่ายฝ่านะครับรูปร่างชกเนี่ยได้สูงได้เปี้ยยาวฝ่าด้วยนะครับจังหวะเข้าในจังหวะกดแขนไร้แขนขวางแทงเนี่ยดูว่าดีฝ่าด้วยประกอบกับบรรยากาศหน้าเสือที่มุมบรรยากาศหน้าเสือที่เวทีนะครับดูดีฝ่านะครับทำนิดทำหน่อยราคาก็จ้องจะวิ่งนะครับแพ้เยอะก็เหมือนแพ้น้อยนะครับจะเอาชนะนักชกรุ่นพี่ด้านไผ่แดงแปะสายสี่ไปแบบสนุก เราก็จะมาทำการสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่นะสมาชิกคู่หนึ่งเนี่ยผมเลือกชอบด้านเพชรสยามเสี่ยต้อมเกาะร้านครับดูว่าจังหวะฝีมือดีฝ่าอาวุธหลากหลายฝ่าครับจะย้ำแค้นชนะพึ่งดำบ้านแลมบ้าไปได้อีกหนึ่งไฟ คู่ที่สองครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่อาวุธออกที่หนักได้แรงทุกลูกด้านอสูรน้อยสิจาสิงห์ครับดูว่าต้นๆเนี่ยมีโอกาสกดนับกดน็อกก่อนได้ครับไปปามีย่นดูดีฝ่าจะชนะโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมเป็นแบบสนุก คู่ที่สามครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านเดชพานุสอพงษ์อมรครับดูว่า เกมการชกเนี่ยแก้เกมง่ายฝ่าครับ หลักเหลี่ยมสมองมวยเนี่ยดูดีฝ่าครับอาวุธดูว่าหลากหลายฝ่าจะชนะจอมทัพสอทอเยี่ยวบางแสนพร้อมฟ้าแชมป์ของเวทีมวยจิตเมืองนนท์ไปครองได้นะครับคู่ที่สี่เนี่ยเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องนะครับด้านก้องกุราจิตเมืองนนท์นะครับดูว่า จังหวะฝีมือเนี่ยดูดีฝ่านะครับรูปร่างชกก็ได้สูงได้ร้อยฝ่าสภาพร่างกายดูดีฝ่านะครับประกอบหน้าเสื้อตัวเงินก็ดีฝ่าจะบทเบียดชนะไพ่แดงแปะใส่สี่เป็นแบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะครับประจำศึกมวยดีวิถีถิ่นไทยนะผมเลือกไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะครับประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ย ผมเลือกชอบไปที่คู่ที่สามรองคู่เอกครับเลือกชอบด้านเดชพานุสอบพงษ์อมรครับ ผมดูว่าอาวุธเนี่ยออกได้หลากหลายฝ่านะครับไปปลายไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยดูดีฝ่าแน่จะชนะจอมทัพสอทอเยียบางแสนชอบด้านเดชพานุเป็นมวยเด็ด ติดดาวตัวที่หนึ่ง